สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชม กล้วยไม้แคทลียาป่าซอมโบเกีย เป็นไม้ที่กำลังปลูกเลี้ยงไว้ เพื่อที่จะรอการแทงช่อดอกของเขานะคะ ฤดูกาลนี้เลี้ยงเพื่อให้เขาแตกกอ ภาชนะที่ใช้ปลูกและก็เครื่องปลูก ที่นี่ปลูกเลี้ยงยังไง เดี๋ยวมามาดูลำต้นของเขากอสวยๆเลยค่ะ กล้วยไม้แคทลียาป่าซอมโบเกีย ติ๊กพาทุกท่านมาชม การปลูกที่นี่ก็จะเป็นการปลูกเพื่อเลี้ยงเพื่อรอที่เขาจะแทงช่อดอก ฤดูกาลนี้การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ฤดูกาลที่แทงกอออกมา เรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ แคทลียาป่าซอมโบเกียเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่าย การแตกกอของเขา ในช่วงฤดูกาลหน้าฝนนี้ดีเลยนะคะ ซึ่งการปลูกเลี้ยงแคทลียาป่าซอมโบเกียที่นี่ ก็จะใช้เป็นภาชนะปลูก กระถางพลาสติกดำที่หาง่ายนะคะ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วย กระถางพลาสติกดำที่นี่ก็จะใช้เป็นที่ระบายน้ำได้ดีเลยนะคะ เป็นรูโปร่ง เครื่องปลูกที่ใช้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับเป็นชิ้นใหญ่เลย ลำต้นของแคทลียาป่าซอมโบเกีย ก็จะมีการแตกกอใหม่ เพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้จากกระถางนี้จะมีลำที่แตกกอออกมาใหม่เพิ่ม ซึ่งนี่ก็คือความสวยงามของลำต้นกระถางนี้นะคะ ซึ่งมีลักษณะกอที่แตกออกมาใหม่ ถ้าเราเลี้ยงปลูก ให้เขามีลักษณะกอที่ใหญ่ การแทงช่อดอกของเขาก็จะเยอะนะคะ สำหรับกล้วยไม้ป่าแคทลียา กระถางนี้ก็มีการแทงกอออกมา เพิ่มขึ้นมาค่ะนะคะ ก็จะมีขนาดที่กระถางนี้จะมีขนาดที่ฟอร์มกอใหญ่ๆ ดูสวยงามเลยนะคะ แคทลียาป่าซอมโบเกีย เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงที่ง่ายเลยนะคะ สำหรับที่นี่โอกาสที่เขาจะเป็นทำให้เกิดมีโรคลงกับกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้ จะน้อยมากเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้แคทลียาป่า จะเป็นกล้วยไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศได้ดี ดูลักษณะลำป้องลำต้นของเขา ป้องจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ลำแข็งแรง ใบของเขาก็จะเป็นใบที่มีลักษณะใบยาวเรียว การแตกรากของเขาก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลนะคะ แคทลียาป่าซอมโบเกียเป็นไม้ที่ทนต่อสภาพภูมิอากาศได้ดีเลยนะคะ ที่นี่ก็จะปลูกเลี้ยงไว้ใต้สแลน เพื่ออำพรางแสงแดดให้เขา ไม่ให้โดนแดดกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กล้วยไม้ทุกชนิดพันธุ์ การที่เราปลูกเลี้ยงอยู่ใต้สแลนจะมีลักษณะลำต้นที่สวยแล้วก็เขียวงามมากเลยนะคะ เนื่องจากกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ต่างๆ ถ้าโดนแดดเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ใบและลำต้นเขาเหี่ยวเฉาได้นะคะ ต้นนี้ก็มีการแตกหน่อใหม่ ลำอ้วนๆเลยนะคะภาชนะปลูกเครื่องปลูกกล้วยไม้แคทลียาป่า ก็ชอบเลยนะคะ ในเครื่องปลูกเป็นชนิดกาบมะพร้าวสับนะคะ ที่ติ๊กเลือกนำมาใช้ ก็เนื่องจากเป็นเครื่องปลูกที่หาได้ที่บ้านนะคะ กาบมะพร้าวสับนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวที่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ที่บ้านมีก็ใช้เป็นเครื่องปลูกชนิดพันธุ์นี้นะคะ รากเขาก็จะเดินเกาะติดกับกาบมะพร้าวสับในลักษณะเป็นอย่างดีเลยนะคะ ลำก็จะเขียวป้องจะแทงออกมาใหม่ เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ สำหรับการปลูกในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ